สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์รักของคุณ มาดูกันต่อ เหลืออีกกี่ราศี มากันที่ราศีพิจิกค่ะ ราศีพิจิกความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นเช่นไรนะคะ คนมีรักดีๆเลื่อนผ่านเลยไปนะคะสำหรับรักที่มีประเด็นรักที่มีปัญหาเท่านั้นนะจ๊ะเรามาดูการ สิบหกถึงยี่สิบแปด นี้ความรักความสัมพันธ์ ไม่ <laughs> กี่วันแล้ว อาจารย์ทำงานช้า อาจารย์ว่าจะรวบงานสักหน่อยนะอ่ะแต่ก็เกรงใจอ่ะมาดูการพิจิก อ่าความรักความสัมพันธ์ของคุณในเดือนนี้จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงและจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะจ๊ะอ่ะ ขอดูไพ่ของคุณก่อนนะ Four of Wands เป็นพลังงานหลักค่ะ งานดีเงินดีเหรอ งานดีเงินดีความรักก็ดีนี่นา มี Four of Wands บางคนอาจจะไม่ได้มีการตบกันแต่งหรือมองถึงอนาคตร่วมกัน เป็นความรักที่เอื้อประโยชน์ต่อกัน มีการเฉลิมฉลอง พาคนรักไปเที่ยว แต่ในบางคนในกรณีของคนบางคนนะ อาจจะเป็นลักษณะของการคิดถึงเรื่องราวเก่าๆ ความรักเก่าๆที่เราเคยหวานชื่น ความรักดีๆที่มีร่วมกันในจาพิจิกอ่ะ ไพ่ใบแรกของคุณ Four of Wands ค่ะ ความมั่นคง เรียกว่าความมั่นคงในฐานะจิตใจ ความมั่นคงในเรื่องของความรักต้องการอยากได้เราได้หรือเปล่า มีความรู้สึกถึงการอยากได้ แต่ไม่รู้ว่าการอยากได้เราอยากได้ แต่ไม่รู้ว่าในความสัมพันธ์เนี่ย มันมีใครบางคนเดินไป อยากได้ความมั่นคง อยากได้สถานะที่ ที่หมายถึงมองถึงการแต่งงาน มองถึง การรักกันไประยะยาวๆ ความรักระยะยาวๆนะคะ อืม มีใครบางคนเขาหันหลังออกไปจากความสัมพันธ์นี้ เออ เดินจากไปกับความสัมพันธ์นี้ หรือคุณเดินจากเขามาก็ตาม เป็นการเดินจากไปแต่ว่า เลิกลา แต่ก็ไม่ได้เลิกรัก ยังคิดถึงกันอยู่ ยังมีความผูกพัน ยังคิดถึง ยังไม่ได้อยากจากไปนะ คนที่จากก็ไม่ได้อยากจาก หรือคุณเองก็ไม่ได้อยากจากความสัมพันธ์นี้ ยังอยากได้ความมั่นคง ยังอยากให้เขากลับมารักกับเราเหมือนเดิม ยังมีอารมณ์ที่แบบเริ่มต้นกันใหม่ได้ไหม มาเป็นความรักเหมือนเดิมได้ไหม มาเป็นความมั่นคงเหมือนเดิมได้ไหม ใจเธอเปลี่ยนไปแล้วหรือยัง อารมณ์แบบเนี้ย อืม อืม ความรักของคุณบางคนนะคะ ในความรักมันเกี่ยวโยงกันในเรื่องของหน้าที่การงานด้วย เขาอาจจะเป็นเจ้านายลูกน้องหรือทำงานร่วมกันก็ได้ นะ คนที่คุณไปดีลด้วยอาจจะเป็นคนที่เป็นแม่ไม้ก็ได้พ่อไม้ก็ได้ แล้วก็เป็นคนที่มีฐานะหน้าที่การงานดี การงานมั่นคงชีวิตเขาก็ค่อนข้างดีนะจ๊ะ ช่วงนี้พยายามโฟกัสกับเรื่องของการทำงานอย่างมากค่ะ มีไอเดียของการทำงาน การงานนี้การมั่นคงดีขยันขันแข็งมากๆ แต่เรื่องของความรัก อืมคิดถึงคนรักเก่า มีเกณฑ์จะได้เดินทางไปได้เจอได้เจอ หรือมีเกณฑ์เดินทางอาจจะเดินทางหรืออาจจะมีเกณฑ์การส่งข้อความเพื่อไปง้อขอคืนดีกับใครบางคนหรือใครบางคน กลับมาง้อขอคืนดีกับคุณน่ะอารมณ์ประมาณนั้นน่ะ ยังอยากได้เราต้องการอยู่ไหมใช่ยังอยากได้เราต้องการแล้วก็ยังอยากเริ่มต้นด้วยแหละ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าคนที่เขาเดินจากเราไปนั้นหัวใจเขายังเป็นหัวใจดวงเดิมอยู่ไหมเขายังรักเราเหมือนเดิมเขาต้องการเราเหมือนเดิมเขาอยากจะใช้ชีวิตร่วมกับเราอีกไหมอารมณ์ประมาณนี้นะจ๊ะพิจิก แต่คุณ คุณรักของคุณอาจจะเป็นเรื่องของอายุที่แตกต่างสถานะ ฐานะที่แตกต่างนะจ๊ะ Lover รักที่เลือกไม่ได้รักที่มีแต่ความกังวลใจแต่เรารักกันค่ะรักที่ปิดบังซ่อนเร้นไหมคุณไปดีลกับคนที่เขามีเจ้าของแล้วหรือตัวคุณเองมีเจ้าของหรือเปล่ารักที่เราต่อให้เราบอกว่าเราจะรักเราจะมั่นคงกันยังไงก็ตามแต่ความสัมพันธ์นี้มิอาจเป็นไปได้ นะจ๊ะคือเราต่างคนต่างก็รักกันนั่นแหละมีใจที่ตรงกันแต่ความรักที่ปิดบังซ่อนเร้น อืมรักที่เลือกไม่ได้ คุณรอคอยอยู่ หรืออะไรบางคนเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ซ้อนความสัมพันธ์อาจจะถูกเปิดเผยทำให้คุณสองคนต้องเดินจากกันหรือมีระยะห่างในความสัมพันธ์ถอยห่างกันออกไปค่ะ แต่ว่าถอยห่างกันออกไปเพื่อเพื่อที่จะปล่อยให้คนหนึ่งมีเวลาที่จะคิดทบทวนไตร่ตรองในความรักความสัมพันธ์นี้ แล้วก็รอเวลาเพื่อจะกลับมาเริ่มต้นกันใหม่รอสถานการณ์มันคลี่คลายไปอย่างที่ดี รอความบาดหมางที่เรามีความบาดหมางใจกันอยู่นะจ๊ะ คุณอาจจะดีลกับจัสติกค่ะราศีตุลราศีกุมราศีเมถุนราศีมีน หรือไม่ก็ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูหรือราศีใดๆก็ได้ที่ไม่ได้เอ่ยมาณตรงนี้นะจ๊ะ ในคนบางคนติดทะเบียนสมรสอยู่ค่ะเป็นการแอบคบจริงๆด้วยแอบชอบน่าจะเป็นลักษณะแบบนั้น ใครคนหนึ่งอาจจะเป็นพ่อไม้แม่ไม้หรือเป็นแม่ของลูกใครสักคน ไพ่ของการแอบคบไพ่ของการเลือกไม่ได้ไพ่ของความรู้สึกที่มันอยากมีคนนี้ไปยาวๆ เดินกันไปแบบเป็นเส้นขนานแบบนี้ได้ไหมประมาณนั้น อ่ะพิจิก มาดูเขาคนนั้นของคุณกันค่ะ เขาคนนั้นของคุณ คนที่คุณรักไปดูสถานการณ์ของเขาดูเนาะ สถานการณ์ของเขาเป็นยังไงคะ สถานการณ์คนที่คุณรักเขาเป็นไงชีวิตเขาเป็นไงครับ ห้าห้าดาบค่ะ คุณทะเลาะกันเหรอ บางทีทะเลาะกันด้วยความเงียบ ทะเลาะกันด้วยการกระทำความเงียบ หรือบางคนจับได้ว่าใครอีกคนหนึ่งนอกใจหรือพูดไม่จริง เลยมีการตัดสินใจที่จะเดินออกไปสามถ้วย ใช่ บางคนทะเลาะกันแล้วห่างหายกันออกไปค่ะ แต่ความรักยังคงอยู่ตรงนี้ เขากำลังตัดสินใจอยู่ ว่าเขาจะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้ เขาควรกลับมาเพื่อให้โอกาสต่อคุณหรือมาขอโอกาสจากคุณดีไหมหรือปล่อยให้ความสัมพันธ์นี้มันเป็นไปอย่างที่ควรจะเป็น นะคะ ต้องทำใจทำแพลนค่ะ คุณอาจจะดีลกับธนู ความรักครั้งนี้มีแต่รอคอยเขารอคอยคุณอยู่ รอคอยการปรับความเข้าใจ รอคอยคำอธิบาย รอคอยคำตอบ รอคอยการกระทำใดๆก็ตาม เพื่อให้ความสัมพันธ์มันเดินหน้า หรือจะจากกันก็ตาม คนที่คุณดูเรื่องอาจจะเด็กกว่านะคะ มันเป็นลักษณะของการไปไปกลับๆและมีปัญหากันอยู่เป็นเนืองๆ ปัญหานั้นเกิดมาจากปัญหาเดิมๆที่ไม่ได้รับการแก้ไข พอเรื่องนี้จบเรื่องปัญหาใหม่ก็เกิดขึ้น เรื่องนี้จบเรื่องปัญหาใหม่ก็เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา โอเคไหม อ่ะ สิบหกถึงยี่สิบแปด นี้ค่ะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะไปในทิศทางไหนคะ The Tower ค่ะ บางคนจบกันแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัวเหรอ หรือใครบางคนอาจจะมารับรู้ถึงการโกหกหลอกลวง พูดจาไม่จริง ก็ได้ นำความเสียใจมาให้ใครบางคน The Death มีใครบางคนพยายามจบจากความสัมพันธ์นี้ด้วยความรู้สึกที่ถูกแทงข้างหลังหรือไม่ซื่อสัตย์หรือความรักที่ไม่เท่าเทียมกัน อีกคนหนึ่งพยายามรักษาความสัมพันธ์เพราะยังอยากได้และยังต้องการให้คนนั้นอยู่ตรงนี้ อยากให้เราอยู่ตรงนี้รักกันไปยาวๆนานๆ ประมาณนั้น คุณอาจจะดีลกับพิจิกเองก็ได้ แต่ตอนนี้น่ะความคิดของคุณกับความคิดของเขามันเริ่มสวนทางกัน มันไม่ได้ไปในทิศทางเดียวกันอีกแล้วนะจ๊ะ อ่ะ เขาคิดยังไงกับคุณคะ คนที่คุณรักเขาคิดยังไงกับคุณ เหนื่อยเนาะ เขาบอกว่าเขาเหนื่อยกับปัญหาต่างๆ ปัญหารอบกาย ปัญหารอบข้าง ปัญหาที่ตามแก้ไขไม่หวัดไม่ไหว ทำแพลนได้แต่ทำใจค่ะ ได้แต่ทำใจ ทำอะไรไม่ได้เลย สามดาบ สองดาบ Judgment คือเขาคิดยังไง เขาเหนื่อย เขาบอกเลยเขาเหนื่อยกับปัญหาต่างๆ เขาก็รู้สึกเหมือนจะต้องแบกรับหรือทำใจกับความรักแบบนี้อยากหลุดพ้นเหมือนกันค่ะ มีความเครียด มีความกดดัน บางคนเลิกกันแล้วจริงๆด้วย เป็นความรู้สึกที่อาจจะทะเลาะกัน ไม่พอใจซึ่งกันและกัน หรืออีกฝ่ายหนึ่งไม่สามารถเติมเต็มให้ได้ ไม่มีความซื่อสัตย์ต่อกัน ไม่พูดความจริงต่อกัน ทำให้ความสัมพันธ์นี้จบ จบลงค่ะ อืม เขายังอยากปรับความเข้าใจ แต่เขาก็เหนื่อยเหลือเกินแล้ว เหนื่อยกับ กับสิ่งที่เป็นอยู่ มีความเครียดบางที ความรักนี้อาจจะเกิดมาจากความหึงหวงความไม่เข้าอกเข้าใจ หรือเข้าใจถูกหรือเข้าใจผิดนั่นแหละ อารมณ์นี้ เขาคิดอย่างไรกับคุณ เขาอยากได้อะไรกับความสัมพันธ์นี้คะ คนที่คุณรักเขาอยากได้อะไรกับความสัมพันธ์นี้คะ อยากได้อะไรสิบดาบ โอ้โห Temperance ยังมาอยู่อีกเนาะ อยากได้อะไรคะ เขาอยากได้เงินเหรอ รักครั้งนี้มีผลประโยชน์ต่างตอบแทนไหม การ support การดูแลได้ด้าน support ไม่ว่าจะ support ในเรื่องอะไรของจิตใจ ในเรื่องของความรู้สึก ในเรื่องของเงิน ในเรื่องของผลประโยชน์ ในเรื่องของการงาน คือรักที่มีผลประโยชน์ต่างตอบแทน การ support เขาอยากได้ความความเท่าเทียม เขาต้องการการใส่ใจ ต้องการรักที่มั่นคง ไม่ไม่เป็นรักที่หลอกลวงและซื่อสัตย์ อืม สามดาบ มีใครบางคนในที่นี้ มีคนที่มีคนข้างกายอยู่แล้ว หรืออาจจะทั้งคู่อาจจะมีคนข้างกายอยู่แล้วก็ได้เหมือนกันนะจ๊ะ ไพ่ของเขาถ้าเลิกกันค่ะ ถ้าคุณสองคนเลิกกันแล้ว มีโอกาสไหมที่คนสองคนนี้จะกลับมาปรับความเข้าใจมาพูดมาคุยและเริ่มต้นใหม่กันอีกครั้งค่ะ การรอคอยและมองไปข้างหน้า เกิดการรอคอยเกิดความหวัง แต่การรอคอยนั้นจะถึงจุดสิ้นสุดหรือเปล่า The Devil ไพ่เป็นรักซ้อนจริงๆด้วย ไพ่ของความทุกข์ค่ะ รักครั้งนี้ไม่ได้มีความสุข มีแต่ความทุกข์ หมดจากเรื่องราวเหล่านี้ก็เกิดในเรื่องคนบางคนมีครอบครัวแล้วค่ะ มันมีความสุข ใครบางคนกำลังไปมีความสุขกับครอบครัว และทิ้งอีกฝ่ายหนึ่งให้อยู่ตรงนี้ อาจจะมาด้วยคำโกหกหลอกลวง อาจจะมาด้วยคำที่แบบ ต้องการ balance คนสามคนอะคนที่อยู่ในความสัมพันธ์คนเก่า เขามีคนข้างกาย เขาก็ไม่เลิกกับคนข้างกาย แต่ก็อยากจะมีคุณไว้ด้วย ก็เป็นไปได้ คุณคือความสุขแต่ครอบครัวเขาก็คือความสุขเช่นเดียวกันนะจ๊ะ ไพ่เป็นรักซ้อน มีแต่ความหวาดระแวงสงสัย มีแต่ความเครียด มีแต่ความกดดัน มีแต่ความทุกข์กายทุกข์ใจค่ะ ถ้าเขาฝากบอกได้ เขาอยากฝากบอกอะไรคะ ในใจของเขา ถ้าเขาฝากบอกได้ เขาอยากทักมานะ เขาพยายามอดทนอดกลั้นนิ่งเฉยต่อสิ่งต่างๆรอบกาย แล้วก็เขาบอกว่าที่ผ่านมาเขาก็วิ่งตาม เขาพยายามทำทุกอย่างให้ดีที่สุดแล้ว ทำทุกอย่างให้ดีที่สุดแล้ว เขาทบทวนเรื่องราวของเรา เรื่องราวที่ผ่านมา เขามีความในในใจของเขา เขามีความรู้สึกว่าเขาทุ่มเท ทุ่มกาย ทุ่มใจ แต่สิ่งที่ได้รับกลับไม่เท่าเทียมค่ะ ใช่ เราคอยฝ่ายมาง้ออยู่ The Moon ค่ะ ระวังรักในความลับจะถูกเปิดเผยด้วยนะคะ คนจะเราะคนจะพูดถึงความรักความสัมพันธ์ของคุณให้โลกได้รับรู้ การติฉินนินทาความลับจะถูกเปิดเผย แล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยจะมองถึงความรักความสัมพันธ์ที่ถ้าเรารักกันแต่สิ่งที่เราทำทำไมไม่เท่ากันล่ะ การกระทำทำไมไม่เท่ากัน ทำไมจะต้องโกหก ทำไมจะต้องหลอกลวง ทำไมอีกคนไม่ทำอะไรเลย ในขณะที่อีกฝ่ายหนึ่งกระทำเป็นอย่างมาก นะจ๊ะ รักนี้ไม่มีแสงสว่างค่ะ ถ้าเป็นเติร์ดนะ อ่ะ ขอไพ่แนะนำให้กับพิจิกหน่อย ถ้าคุณอยู่ในสถานการณ์ของรักสามเศร้า รักนี้มองหาความสุขที่แท้จริงไม่เจอ มีแต่ความทุกข์ มีแต่ความเครียด มีแต่ความหม่นหมอง มีแต่ความกังวลใจ กลัวแต่ความลับจะถูกเปิดเผย ไพ่แนะนำว่าอะไร เป็นแบบนี้ก็ดีเหมือนกัน บางครั้งการที่เรามีอะไรก็ตามมาดันดันให้เราต้องเลิกกันมันก็ดีนะ เพื่อที่อีกฝ่ายจะทำตัวทำใจได้ มองตัวเองในกระจก ตัดเล็กรักษาใหญ่ เจรจา ยอมรับค่ะ เปลี่ยนเกม บางทีบางสิ่งบางอย่างในความรักครั้งนี้ ถ้าคุณเป็นเติร์ดจริงๆ ไม่ว่าคุณจะไปซ้อนเขา หรือเขาจะมาซ้อนคุณ คุณก็ต้องรู้แล้วแหละ คุณก็ต้องยอมรับในความเป็นจริงว่ารักของเราสองคนมิอาจเป็นไปได้ เป็นแบบนี้ถ้าเกิดว่ามีเหตุการณ์ของอะไรก็ตาม ที่ทำให้คุณสองคนต้องเลิกกัน มันก็ถึงเวลาแล้วที่มันจะต้องเลิก เป็นแบบนี้ก็ดีเหมือนกันค่ะ เพราะในบางคนในที่นี้เขาจะตัดความสัมพันธ์เล็กๆ หรือตัดอะไรที่วุ่นวายใจออกไป รักษาสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิต ถ้าเป็นคุณ ถ้าไพ่ใบนี้เป็นคุณ ถ้าคุณมีเจ้าของแล้ว คุณควรจะตัดสินใจเลือกเดินในสิ่งที่ถูกต้อง รักษาความสัมพันธ์ที่คุณมีอยู่จริงไว้ นะคะ บางทีเราเข้าไปอยู่ในความทรงจำหรือความรู้สึกที่เอาใจนำทาง มันไม่ใช่ความรู้สึกที่ถูกต้อง เอาใจนำทางในความต้องการของอารมณ์ตัวเอง บางทีต้องความคิดใจต้องควบคู่ไปกับความคิดด้วย ว่าสิ่งที่เราทำนั้นเรากำลังทำอะไรอยู่ มีคนกำลังคิดแบบนั้น ไพ่แนะนำบอกว่า ก็ถ้าคุณทำอะไรก็แล้วแต่สิ่งที่คุณได้รับณตอนนี้คือผลของการกระทำของคุณล้วนๆค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วย อย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ แอท ไอ เอ เอฟ อี ศูนย์ สาม สอง เก้า วาย แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ